大家好 สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาจีนด้วยกัน跟刘老师学汉语跟刘老师学汉语อ่ามาเรียนภาษาจีนด้วยกัน วันนี้เราจะมาพบกันในบทที่หนึ่งค่ะนักเรียนตี้อีเคอตี้อีเคอแปลว่าบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องของ我的一天我的一天หนึ่งวันของฉันอ่าหนึ่งวันของฉันเนี่ยมีอะไรบ้างนักเรียนขาคำศัพท์ที่ครูมาเตรียมมาให้อ่าไปเลยไปดูอะไรบ้างหนึ่งวันของฉันอันดับแรกเลยนักเรียนขาตื่นนอนภาษาจีนใช้คำว่าฉี่ฉวางฉี่ฉวางแปลว่าตื่นนอนชีอีฉีชื่อหวังฉวางฉี่ฉวางแปลว่าตื่นนอนนั่นเองอ่า
เรียนขา
ไปดูรูปที่
อ่า
รูปที่สองแปรงฟันนักเรียนแปรงฟันภาษาจีนใช้คำว่าชัวหยาชัวหยาแปลว่าแปรงฟันชื่อว่าชัวยี่อาหยาชัวหยาแปลว่าแปรงฟันนั่นเองแปรงฟันเสร็จแล้วนักเรียนทำอะไรต่อลูกไปดูล้างหน้าอ่าแปรงฟันเราล้างหน้าสีเหลี่ยนสีเหลี่ยนแปลว่าล้างหน้าซีอีซีเลอเอียนเหลี่ยนสีเหลี่ยนแปลว่าล้างหน้าอ่าล้างหน้าเสร็จแล้วไปดูสิคะ
จะหาคำศัพท์อะไรมาให้หนูดู
อ่าอาบน้ำภาษาจีนใช้คำว่าฉีจ่าวสีจ่าวแปลว่าอาบน้ำซีอีซีจื้ออ่าวจ่าวสีจ่าวแปลว่าอาบน้ำนั่นเองนักเรียนขานักเรียนทำอะไรกันลูกอ่าตรงกับที่เราซื้อหารูปภาพมาให้ดูไหมล้างมือล้างมือภาษาจีนใช้คำว่าสีโสสีโสภาษาจีนแปลว่าล้างมือซีอีซีชื่อโอโสสีโสแปลว่าล้างมือช่วงนี้เราต้องล้างมือบ่อยๆสีโสสีโสนะคะนักเรียนขาอ่าเราไปดูสิคะคำศัพท์ต่อไปคือคำว่าชื่อฟ่านชื่อฟ่านแปลว่ากินข้าวนั่นเองชื่ออือชื่อฟัวอันฟ่านชื่อฟ่านแปลว่ากินข้าวรับประทานอาหารอ่าหลังจากกินข้าวต่อลูกไปดูสิคะ
อาบน้ำเสร็จแล้ว อะไร
ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ ภาษาจีนใช้คำว่าเฮ่อ水เฮ่อ水แปลว่าดื่มน้ำเฮ่อเออเฮ่อชื่ออุย水เฮ่อ水แปลว่าดื่มน้ำเฮ่อตัวเดียวแปลว่าดื่ม水ตัวเดียวแปลว่าน้ำเฮ่อ水แปลว่าดื่มน้ำนั่นเองอ่ารับประทานอาหารเสร็จดื่มน้ำเสร็จแล้วทำอะไรต่อ อ่า นักเรียนขา ไปโรงเรียน上学上学แปลว่าไปโรงเรียนชื่ออ่าง上西语学上学แปลว่าไปโรงเรียนอ่าไปทันไหมเอ่ย ไปโรงเรียนเสร็จแล้วเรียนทั้งวันเสร็จแล้วต้องเลิกเรียนค่ะนักเรียนขา เลิกเรียนภาษาจีนใช้คำว่า放学放学ฟัวอ่างฟังซีหวี学放学แปลว่าเลิกเรียน เลิกเรียนแล้วกลับมาบ้าน
ทำอะไรคะ
โอ้โห ฟังพี่ ฟังพี่แปลว่าผายลมอ่าฟัวอ้างฟัง พัวอี้พี่ ฟังพี่แปลว่าผายลมนั่นเอง ต่อไปไปในกิจวัตรประจำวันทุกคนจะต้องมีถูกไหมคะอุจจาระค่ะ
ขา
ตาเปี้ยน ตาเปี้ยน แปลว่าอุจจาระนั่นเอง เตออ้าต้า ปัวเอี้ยนเปี้ยน ต้าเปี้ยน แปลว่าอุจจาระทำธุระหนักนั่นเองนักเรียนขา ตัวต่อไป คำว่าเสียจั่วเย่ เสียจั่วเย่แปลว่าทำการบ้านเสียตัวเดียวแปลว่าเขียนจั่วเย่คือการบ้านเสียจั่วเย่ทำการบ้านซีเอียเสียจืออ้วจั่ว ยีเอเย่เสียจั่วเย่ทำการบ้าน อ่านักเรียนทำการบ้านนี่รีแลกซ์แล้วนักเรียนขา
ทำอะไร นี่
เล่นคอมพิวเตอร์ภาษาจีนใช้คำว่าช่างหวัง ช่างหวัง ชื่ออ่างช่างวูอ่างหวังช่างหวังแปลว่าเล่นคอมพิวเตอร์ ต่อไป
เขาเล่นคอมพิวเตอร์
มาดูเสร็จแล้ว อ่าพอประมาณเราเข้านอนนอนหลับนั่นเอง ภาษาจีนใช้คำว่า睡觉睡觉แปลว่านอนหลับ อ่า吃喂睡鸡要叫睡觉แปลว่านอนหลับอ่านักเรียนจำคำศัพท์อะไรได้บ้างคะเนี่ยอ่าเราไปดูสิคะว่าเคอเหวินวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างเคอเหวินแปลว่าบทเรียนนักเรียนขาอ่ามาดูคำศัพท์ใหม่นะคะเชิงฉือเชิงฉือแปลว่าคำศัพท์นั่นเอง มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกเลยนักเรียนขาคำว่าจั่ว จั่วตัวเดียวแปลว่าทำนักเรียนขา อ่า ลี่หยู ลี่หรูแปลว่าตัวอย่างประโยค你在做什么你在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่อ่าใจตัวเดียวแปลว่ากำลังอ่าจั่วแปลว่าทำ你在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่นักเรียนขา มาดูคำศัพท์คำที่สองคำว่าใจ ใจตัวเดียวแปลว่าอยู่หรืออาศัยนะลี่หรือตัวอย่างประโยค เขาบอกว่า我在家我在家ฉันอยู่บ้าน เจียแปลว่าบ้าน我在家ฉันอยู่บ้าน我在吃饭我在吃饭吃饭แปลว่ากินข้าว我在吃饭แปลว่าฉันกำลังกินข้าวใจถ้าอยู่ข้างหน้าคำนามใจจะแปลว่าอยู่อ่าแต่ถ้าใจอยู่ข้างหน้าคำกริยานะเรียนขาใจจะแปลว่ากำลังอ่าตัวอย่างที่เมื่อกี้ก็คือ我在家我在家ฉันอยู่บ้าน ตัวอย่างที่สอง我在吃饭我在吃饭ฉันกำลังกินข้าวนั่นเอง อ่ะไปดูสไลด์ต่อไปค่ะนักเรียนค่ะ课文ทบทวนบทเรียนอ่านักเรียนมาดูสิคะ
复习。
อ่ามาดูนะคะมาช่วยกันทายคำศัพท์กันดูสิ你在做什么你在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่อ่าเวลาตอบนักเรียนขาถามนี่ตอบวอถามใจตอบใจ做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่นักเรียนเอากิจกรรมที่นักเรียนทำใส่ลงไป อ่านักเรียนออกเสียงตามคนในอีกรอบนะคะ你在做什么你在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่เวลาตอบ我在อ่าจุดจุดจุด ฉันกำลังกำลังทำอะไรนักเรียนคำศัพท์ไปเติมวอแปลว่าฉันใจแปลว่ากำลังนั่นเองอ่ามาดูสิคะ อันแรกเลย อ่าตัวอย่างเช่น我在喝水我在喝水ฉันกำลังดื่มน้ำอืม อันที่สอง我在起床我在起床ฉันกำลังตื่นนอนเห็นไหมคะ อ่าต่อไปมาแล้ว我在刷牙我在刷牙ฉันกำลังแปรงฟัน ต่อไป我在洗脸我在洗脸ฉันกำลังล้างหน้า อ่าต่อไป我在上网我在上网ฉันกำลังเล่นคอมพิวเตอร์ ต่อไปนักเรียนขา我在写作业我在写作业ฉันกำลังทำการบ้าน อ่าต่อไป我在洗澡我在洗澡ฉันกำลังอาบน้ำ อ่าตัวต่อไป我在上学我在上学ฉันกำลังไปโรงเรียน อ่าต่อไป我在放屁我在放屁ฉันกำลังผายลม อ่าอย่ามาใกล้ฉันนะ ขาอ่ามาดูสไลด์ต่อไป หุยหัว หุยหัวแปลว่าบทสนทนา นักเรียนมาดูสิคะว่าเขาสองคนเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ยอ่า เด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูกำลังนั่งทำอะไรไม่รู้ เขาบอกว่า你在做什么你在做什么ผู้หญิงอีกคนนึงบอกเลย我在洗澡我在洗澡你呢อ่า เขาบอกว่ายังไงเนี่ย我在吃饭我在吃饭นักเรียนขา你在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่อ่าผู้หญิงอีกคนตอบเลย我在洗澡我在洗澡ฉันกำลังอาบน้ำ你呢แล้วเธอล่ะ我在吃饭我在吃饭ฉันกำลังกินข้าว นี้นักเรียนขา ทีนี้นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดอ่าลองฝึกออกเสียงตามครูแนนดูนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์ นักเรียนสามารถไปทำ ใบงาน ลงในสมุดหรือนักเรียนจะปริ้นออกมาทำและเขียนชื่อส่งครูแนนก็ได้นะคะ อย่าลืมตามงานที่นักเรียนไม่ได้เข้ามาเรียน เขียนชื่ออย่าลืมนะคะ ถ้าไม่มีชื่อ คุณครูก็จะไม่รู้ว่าเป็นงานของหนูนะคะ อ่าทีนี้วันนี้เรียนไปแล้ววอเตอร์อี้เทียนก็ได้จบลง นักเรียน เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเซี่ยก็ซิงชีเจียนใจเจียน